สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคม 2566 กันนะคะ การแบ่งตารางราศีของช่องเราค่ะเหมือนเดิมค่ะ เราจะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทยหรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามค่ะมันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น อย่าลืมที่จะรับชมด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันก่อนนะคะ ในส่วนของภาพรวมในด้านการงานของคุณนะคะไพ่ที่คุณได้นะคะ ในเดือนนี้ด้านการงานคือดีมากนะคะ Justice ค่ะ The Empress แล้วก็ The Chariot ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้รับการสนับสนุน support จากผู้หลักผู้ใหญ่ในชีวิตโดยเฉพาะจากเพศหญิงนะคะ หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยก็ได้นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ใช้ตรรกะความคิดความรู้ประสบการณ์ชีวิตของคุณนำมาปรับใช้กับการทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วมันก็ทำให้ตัวคุณเนี่ย แสดงศักยภาพในตัวออกมานะคะทำให้คนรอบๆข้างของคุณเนี่ยได้เห็นว่าตัวคุณมีความสามารถมากแค่ไหนนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะได้รับข้อตกลงที่ดีนะคะ ในการเซ็นเอกสารสัญญาซื้อขายนะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องของธุรกรรมการเงินนะคะ การงานการลงทุนนะคะ หรือเป็นการเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องงานใหม่นะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์ในการเปลี่ยนแปลงการยกย้ายถิ่นฐานหรือการทำงานด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะนะคะ เรื่องของอสังหานะคะ เรื่องของกฎหมายนะ การซื้อขายออนไลน์นะคะ นำเข้าส่งออกนะคะ หรืออาหารการเกษตรก็ได้นะคะ โดดเด่นมากๆในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีความก้าวหน้าในเรื่องงานของคุณอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกถึงความมั่นคงในด้านการงานของคุณอย่างมากเลยในเดือนนี้ใครที่รอคอยในเรื่องของการเดินทางไกล การเปลี่ยนแปลง การย้ายงาน การสมัครงานที่ใหม่ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทางด้านการงาน ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ สมกับความมุ่งมั่นตั้งใจ สมกับสิ่งที่ชาวราศีสิงห์มุมานะเพียงพยายามมาตลอดกับชีวิตที่ผ่านมา โดยเฉพาะที่ผ่านมาในปี 2566 ด้วยนะคะ ทำให้คุณก้าวเข้าไปสู่จุดใหม่นะคะ ของชีวิตด้านการทำงานของคุณได้ดีอย่างสวยงามเลยทีเดียวในเดือนนี้นะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ในด้านการงาน เรามาต่อกันในส่วนของการเงินกันบ้างนะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะ Death นะคะ Three of Wheels แล้วก็ Page of Swords ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ มีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็จะตามมาด้วยการเปลี่ยนแปลงทางด้านการเงินนะคะ ถึงแม้ว่าในช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมี เรื่องอุปสรรคปัญหาทางด้านการเงินนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของภาระหนี้สินเดิมนะคะ เป็นก้อนใหญ่นะคะ ที่คุณจะต้องไปโปะไปปิดนะคะ หรือบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการดูแลคนในครอบครัวนะคะ สุขภาพร่างกายของตัวเองหรือคนในครอบครัวทำให้ตัวคุณจะต้อง work hard กับการทำงานในการหาเงินเลยทีเดียว ก็มีในเรื่องของประกันต่างๆนะคะ เรื่องของข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านที่จะต้องซ่อมแซมนะคะ ก็ทำให้ตัวคุณมีรายจ่ายออกไปที่ค่อนข้างเยอะจุกจิกพอสมควร แต่คุณก็โชคดีตรงที่ว่าคุณมีช่องทางในการหารายได้เพิ่มเติมเข้ามาด้วยเช่นกัน ใครนะคะที่อยากจะได้จ็อบเสริม เพื่อที่จะได้รับเงินก้อนเล็กๆ เพื่อที่จะมาหมุนเวียนค่าใช้จ่ายภายในบ้านภายในครอบครัวนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับด้วยในช่วงนี้นะคะ อาจจะได้รับโบนัสก้อนเล็กๆ มาทำให้ตัวคุณเนี่ยจัดสรรในเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในบ้านได้ดีขึ้น หรือใครนะคะที่อยากจะลองทำงานฝีมืองานศิลปะนะคะ หรืออะไรก็ตามที่คุณถนัดเพื่อเป็นรายได้เสริมเล็กๆน้อยๆในช่วงเดือนนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ แล้วมันก็สร้างเม็ดเงินให้คุณเป็นที่น่าพอใจทีเดียวทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะไปประคับประคองค่าใช้จ่ายต่างๆได้นะคะ แล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคทางด้านการเงินไปได้อย่างหวุดหวิดเลยแหละในเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะฝืดๆหน่อย แต่ว่าจะมีช่องทางที่ทำให้คุณชาวราศีสิงห์หาทางออกกับเรื่องของการเงินได้อย่างแน่นอนนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะในส่วนของความรักค่ะ ความรักก็บรรยากาศดีๆนะคะไพ่ที่คุณได้ค่ะ Hierophant the Lover King of Wheels ว้าวสำหรับคนโสดใครที่เคยไปขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายไหนสายพระแม่พญานาคต่างๆนะคะ ตอนนี้ค่ะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ เป็นพรที่ดีมากๆ พรอันประเสริฐมากๆนะคะ ที่จะตอบแทนคุณในเรื่องของชีวิตคู่ค่ะ คนโสดคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ศีลเสมอกับคุณนะคะ มี passion มีความรู้สึกที่ดีร่วมกันนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่บังเอิญเจอกันในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่มีเพื่อนฝูงในชีวิตแนะนำให้รู้จักกันบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์ที่เข้ามามากกว่า1คนด้วย ซึ่งน่าสนใจทั้งคู่นะคะ ที่สำคัญนะคะ คนคนนี้นะคะที่เข้ามานะ จะเป็นคนที่มีวุฒิภาวะนะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่ แถมฐานะการเงินการงานก็มั่นคงด้วยนะคะ น่าสนใจมากๆเลยชาวราศีสิงห์คนโสดอาจจะได้สละโสดกันในเดือนธันวาคมนี้แล้วก็ได้นะคะ สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะคุยทำความรู้จักกันมานานแล้วนะคะ มีทางออกอย่างแน่นอนค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ความรักของคุณนะคะจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น อาจจะเป็นคนเดิมๆนั่นแหละที่ไม่ เคยไม่ชัดเจนกันนะคะ ก็จะมีทางออกที่ดีร่วมกันนะคะ ในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปให้มีความมั่นคงหรือชัดเจนมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาและดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ ก็เป็นโอกาสจังหวะของคุณที่ดีมากๆที่คุณจะได้เรียนรู้ทำความรู้จักใครที่มี potential นะคะ มีความเป็นไปได้ที่จะอยู่กับคุณในระยะยาวเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่มีคู่นะคะ อะไรจะดีไปกว่านี้นะคะ ก็มีเกณฑ์การแต่งงานการมั่นหมายการเจอผู้หลักผู้ใหญ่ในชีวิตของกันและกันนะคะ มีสเต็ป ที่สำคัญสำคัญกับความสัมพันธ์ของคุณอย่างแน่นอนนะคะ มีในเรื่องของการวางแผนที่จะย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยมาอยู่ร่วมกัน ลงทุนร่วมกันในเรื่องของธุรกิจการงานหรือการซื้ออสังหาริมทรัพย์ ซึ่ง แน่นอนละใดๆก็ตามบรรยากาศความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้เนี่ยดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะคะก็ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆเอาไว้นะคะ แล้วก็หวังว่าคุณจะได้เจอกับคนที่ใช่ในชีวิตจริงนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ก็ขออวยพรด้วยนะคะ เรามาดูกันต่อในส่วนของสุขภาพค่ะไพ่ที่ชาวราศีสิงห์ได้นะคะ ก็คือ Ace of Will แล้วก็ Strength ค่ะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ด้านสุขภาพในเดือนนี้นะคะ ก็เข้มแข็งแข็งแรงไม่แพ้ใครนะคะ มีการwork out มีการออกกำลังกายนะคะ มีการอาจจะไปวิ่งจ็อกกิ้งนะคะ ในช่วงตอนเช้าตอนเย็นนะคะ ช่วงเวลาที่คุณว่างๆนะคะ คุณก็จะทุ่มเทกับการดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีการลงทุนทางด้านอุปกรณ์กีฬานะคะ ซื้อคอร์ส take คอร์สกันนะคะ ในช่วงนี้หรืออาจจะมีการดูแลในเรื่องของโภชนาการวิตามินต่างๆทำให้สุขภาพร่างกายของคุณแข็งแรงมากยิ่งขึ้นสำหรับใครนะคะที่มีโรคภัยไข้เจ็บติดตัว เป็นโรคประจำตัวอะไรอยู่นะคะ จะขอพรในด้านสุขภาพจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นเจ้าแม่กวนอิม ก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับพรในด้านสุขภาพด้วยเช่นกันนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของวิธีการทำบุญเสริมดวงของคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ ใครที่อยากจะได้รับพรในเรื่องของความก้าวหน้าโอกาสทางด้านธุรกิจการงานนะคะ ได้เลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ผู้หลักผู้ใหญ่ support ลองขอพรกับเทพกวนอูองค์เฮ่งเจียนะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับพรนั้นอย่างรวดเร็วว่องไวเลยทีเดียวนะคะหรือใครที่ถนัดสายวัดแขกขอพรกับองค์พ่อพระพิฆเนศแล้วก็ถวายหนูมูสิกะสักหนึ่งคู่นะคะ ให้ท่านประทานพรให้ความ ชัยชนะ ให้คุณได้ประสบความสำเร็จมีชัยชนะในด้านการงานให้ทุกอย่างในชีวิตของคุณราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาต่อกันในส่วนของ สิ่งที่คุณจะได้รับเป็นของขวัญจากซานต้าในเดือนนี้ค่ะไพ่ที่คุณได้นะคะ The High Priestess ค่ะ ไพ่อยากจะบอกกับคุณว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเนี่ยเขาหนุนนะคะเป็น backup ให้กับคุณอยู่เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องมีความกังวลหรือวิตกจริตมากจนเกินไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเรื่องงานนะคะสิ่งที่คุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีแน่นอนแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยจักรวาลอยากจะให้คุณน่ะใช้เวลาอยู่กับตัวเองนิ่งๆนะคะอยู่กับลมหายใจของคุณนะคะนั่งสมาธิบ้างโยคะบ้างหรือทำงานที่เป็นประเภทงานศิลปะมากยิ่งขึ้นนะคะมันจะทำให้คุณโฟกัสกับตัวเองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแล้วสามารถที่จะ connect กับจักรวาลได้ดียิ่งขึ้นนะคะแล้วเขาก็จะสามารถช่วยไกด์นะคะให้คุณไปใน ทิศทางที่ถูกต้องกับชีวิตของคุณในสิ่งที่คุณควรจะเลือกหรือควรจะไปแล้วคุณก็จะเลือกทาง ได้ถูกต้องแล้วก็ไม่เสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่ในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน balance นะคะเรื่องของจักระของตัวคุณเองให้ดีนะคะดื่มน้ำให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะหมั่นอาบน้ำนะคะหมั่นใช้พลังงานของน้ำนะคะเป็นตัวช่วยทำให้ตัวคุณมีพลังงานที่สดใสและ clean มากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับภาพรวมของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคม 2566 นี้ซึ่งก็เป็นปีเดือนสุดท้ายของปี 2566 แล้วด้วยนะคะมากับบรรยากาศของคริสต์มาสแล้วก็ New Year ด้วยนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวราศีสิงห์นะคะจะมีความสุขกับเทศกาลปีใหม่และคริสต์มาสนี้นะคะเฉลิมฉลองไปด้วยกันนะคะไม่มีอะไรจะปังไปกว่าชาวราศีสิงห์แล้วนะคะในด้านความรักก็ขอให้คุณได้เจอกับความรักแล้วก็สมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ก่อนที่จะจากกันไปค่ะแต่ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะคอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตด้วยเอาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ